สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอบคุณบิ๊กป้อม วอลเลย์บอลสาวไทย ขอบคุณบิ๊กป้อม ร่วมเฟรม เซลฟี่ ชูมินิฮาร์ท 6 กรกฎาคม 65 นายสมพร ใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยโค้ชด่วน นายดนัย หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นำคณะกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อาทิ พรพรรณ หัตถยา ชัชชุอร พิมพิชยา และอัชราพร เข้าเยี่ยมคารวะ และขอบคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อขอบคุณที่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอลมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่พัฒนาศักยภาพนักกีฬาในการแข่งขัน จนสามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL 2022 ได้สำเร็จ ณ ห้องรับรองชั้น 1 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรกล่าวขอบคุณนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่สามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 เป็นครั้งแรกได้สำเร็จ สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยและประเทศไทยไปทั้งโลก พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมความตั้งใจและความทุ่มเทในการแข่งขัน ถึงจะเป็นนักวอลเลย์บอลเจเนอเรชั่นใหม่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศผิดหวัง กลับได้รับคำชมจากนานาชาติอย่างมากมาย สามารถเป็นต้นแบบให้เยาวชนยุคใหม่นำมาพัฒนาตนเอง ในฐานะที่ตนเป็นประธานบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้สนับสนุนให้มีการสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อใช้ในการพัฒนานักกีฬาของไทย ให้มีความเข้มแข็ง แข็งแรง และมีศักยภาพทัดเทียมนานาประเทศต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ